เดินทางกันมาจนถึงรอบ Playoff แล้วนะครับผมสำหรับรายการ VCT สองพันยี่สิบสาม Masters Tokyo การแข่งขันสุดเข้มข้นที่ใกล้จะได้รู้ว่าทีมไหนเนี่ยที่จะได้คว้าแชมป์ระดับนานาชาติในครั้งแรกของปีไปครอง เริ่มที่การแข่งขัน Playoff ในวันแรก คู่เปิดสนามเป็นการเจอกันระหว่าง Loud จากประเทศบราซิล ที่เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆของรายการ ด้วยดีกรีแชมป์ VCT สองพันยี่สิบสาม Americas League ต้องมาเจอกับ Evil Genius จาก Americas League เช่นกัน ที่ณเวลานี้เนี่ยฟอร์มสุดโหด เข้ารอบมาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ทุกแมตช์ยังไม่แพ้ใครเลย เป็นคู่ที่น่าติดตามคู่หนึ่งเลยทีเดียว แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมว่า Loud ที่ว่าเต็งแชมป์เนี่ย ก็ยังรับมือกับความโหดของ Evil Genius ไม่ไหว โดยมี Demon One ที่ในตอนนี้เนี่ย เขาเป็นที่ถูกพูดถึงไม่ต่างจากคังคังของ Edward Gaming เลยทีเดียว และก็ได้มีช็อตโชว์ความนิ่ง รวมไปถึงความแม่นที่ทำเอาเพื่อนร่วมทีม และโค้ชเนี่ยถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว
Cauanzin there, but Demon One closing the gap though. You got to respect this man. A danger! Oh my God! A danger through and through! Demon One is in the server!
ทำให้ Evil Genius เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะในแผนที่ Fracture ไปด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เจ็ด ราว รวมถึงแผนที่ที่ สอง อย่าง Ascent Loud เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไร Evil Genius ได้เลย โดย Loud ไม่สามารถกันเกมบุกของ Evil Genius ได้แม้แต่ราวเดียว และก็มีช็อตฮาๆให้ได้เห็นบ้าง แต่ไม่ฮาสำหรับคนพลาดอย่างตุยส์แน่ๆ ในช็อตนี้ตุยส์ที่ได้ยืนเนียนอยู่ข้างหลังของจอกิโมอยู่สักพักใหญ่ๆเลยล่ะ จนกระทั่งจอกิโมเนี่ยหันมาเห็น ซึ่งในจังหวะนั้นตุยส์ก็ดันยิงพลาดทำให้เขาเนี่ยเสียตัวผู้เล่นไปฟรีๆทั้งที่ไม่ควร
I'm just going to tell you right now, do not. Oh! No, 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 no!
และทำให้ Loud เนี่ยแพ้ให้กับ Evil Genius ไปแบบไม่มีทรง ด้วยสกอร์ ห้าต่อ สิบสาม ราว ในแผนที่ Ascent และต้องลงไปเล่นในสายล่างทันที ในคู่ที่ สอง ของวันเป็นการเจอกันระหว่างทีม Liquid จากโซน อี เอ็ม อี เอ ต้องมาเจอกับ Edward Gaming จากประเทศจีน โดยในแผนที่แรกอย่าง Haven เกมเนี่ยค่อนข้างตึงเครียด และค่อนข้างเล่นช้า ทำให้ Edward Gaming เนี่ยเสียแต้มในแผนที่ที่ตัวเองเลือกมา ไปด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เก้า ราว โดยน้ำมือของเซฟจากทีม Liquid ที่กดไปถึง ยี่สิบหก kill มาต่อกันในแผนที่ที่ สอง อย่าง Split ทางทีม Liquid เนี่ยได้ทำการปลุกปีศาจในตัวคังคัง และทำให้คังคังเนี่ยสามารถพาทีมกลับมาชนะได้ด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ แปด ราว ซึ่งทำให้ต้องไปตัดสินกันในแผนที่สุดท้ายอย่างโลตัส หลังจากที่ Edward Gaming ชนะในแผนที่ Split คังคังเนี่ยก็ลั่นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะโดนนำออกไปก่อน แต่หลังจากมีการขอ Time Out แก้แผน พวกเขาก็สามารถเก็บ win และพลิกกลับมาขึ้นนำได้ โดยมีคังคังเนี่ยที่เดินยิงหมดไม่สนลูกใคร แต่พอสลับฝั่งเนี่ยไปเป็นครึ่งหลัง ทีม Liquid เนี่ยสามารถทำเกมบุกและเก็บ win กลับมาได้ถึง เจ็ด ราวรวด ทาง Edward Gaming เนี่ยก็สู้อย่างสุดใจแล้ว ถึงแม้คังๆเนี่ยจะยิงไปถึง สามสิบ kill แต่ก็ยังคงไม่พอสำหรับการคว้าชัยชนะมาได้ทำให้ทีม Liquid เนี่ยส่ง Edward Gaming ลงไปเล่นในสายล่าง และพวกเขาเนี่ยต้องไปเจอทีมสุดหินที่รออยู่แล้วอย่าง Evil Genius ต่อเนื่องกันในวันที่ สอง ถึงคิวของทีมเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่ง อย่าง Fnatic จากโซน อี เอ็ม อี เอ ต้องมาเจอกับ เอ็น อาร์ จี Esports จากโซนอเมริกา Fnatic เนี่ยยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การคว้าแชมป์ VCT Lock-in และการไร้พ่ายในรอบ Regular Season ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะมาเสียท่าแพ้ในรอบชิง โดยในแมตช์นี้ Fnatic เนี่ยเหนือกว่า เอ็น อาร์ จี Esports ทั้ง สอง แผนที่ ทั้งใน Fracture ที่สามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เก้า ราว และใน Bind ที่ Fnatic เนี่ยทำสกอร์ในครึ่งแรกแบบขาดลอยไปที่สกอร์ สิบ ต่อ สอง ราว ก่อนที่จะปิดเกมไปอย่างง่ายดายด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ สี่ ราว ทำให้เข้าไปรอเจอผู้ชนะระหว่าง Paper Rex กับ ดี อาร์ เอ็กซ์ มาถึงคู่ที่ สอง ของวันที่ สอง เป็นการเจอกันระหว่างคู่รักคู่แค้นที่เพิ่งเจอกันไปหมาดๆในการชิงแชมป์ในโซนแปซิฟิก ก่อนที่จะเป็น Paper Rex เนี่ยที่ comeback คว้าแชมป์เหนือ ดี อาร์ เอ็กซ์ ไปได้ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในการเจอกันในครั้งนี้ ก็คือการที่ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยกลับไปใช้ผู้เล่นชุดเก่า ส่วนทาง Paper Rex เนี่ยก็ดันมีปัญหาทางด้านผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นการ drop เบงไคหรือแม้แต่เทพสงครามอย่าง Something ที่ติดปัญหาเรื่องวีซ่าทำให้ไม่สามารถมาแข่งขันได้ณตอนนี้ทำให้คิวเนี่ยตกไปถึงเจ้ากล้า cgrs ผู้เล่นสัญชาติไทยเพียงคนเดียวในรายการ และเกิดขึ้นอีกครั้งนะฮะที่ฟอร์มของทีม ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถเบรกสไตล์การเล่นแบบ W Gaming ของ Paper Rex ได้ โดยมี สอง เทพสงครามอย่างน้องจริง และ forsaken เป็นคนนำทัพ ส่วนถ้าให้พูดเจาะไปที่เจ้ากล้า cgrs นั้น ด้วยความที่ต้องมาแทน Something ถึงแม้จะคนละตำแหน่งกัน เรื่องการยิงเนี่ยอาจจะทดแทนกันไม่ได้ แต่ด้วยกล้าเนี่ยต้องมาเล่นในตำแหน่ง Initiator ก็ทำหน้าที่ตัวส่งของได้ไม่แย่เลย โดยมีสกอร์ Assist ไปถึง สิบห้า เลยทีเดียวเนี่ยฮะ และเป็น Paper Rex เองที่ปิดแผนที่แรกไปที่สกอร์ สิบสาม ต่อ สิบ ราว และในแผนที่ที่ สอง อย่าง Bind เนี่ยก็ยังคงเป็น Paper Rex อีกเหมือนเคยที่ทำได้ดีกว่า โดยมีน้องจริงคนดีคนเดิมเนี่ยที่ลั่นไม่หยุดกดไปถึง ยี่สิบเจ็ด kill ส่วนทางเจ้ากล้า cgrs เนี่ยพอได้มาเล่น Gekko เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้น โดยจังหวะ set combo ก่อนเข้าทำ site เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว และปิดเกมย้ำแค้นฮะ ส่ง ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยลงไปเล่นในสายล่าง และจุดที่น่าเป็นห่วงสุดๆเลยก็คือฟอร์มการเล่นของ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยที่ดูจะเข้าข่ายย่ำแย่เลยทีเดียวครับผม มาถึงวันที่ สามเนี่ยเป็นการแข่งขันในสายล่าง ซึ่งถ้าใครแพ้เนี่ยจะตกรอบในทันที ในคู่แรกระหว่าง Edward Gaming ต้องมาเจอกับ Loud และเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ในแผนที่ Lotus เนี่ยเป็นฝั่ง Edward Gaming ที่ทำได้ดีกว่า โดยจุดแข็งของพวกเขาก็คือ พวกเขาเนี่ยไม่ได้ให้คังคังแบกอยู่คนเดียวนะฮะ ทุกคนเนี่ยช่วยกันได้อย่างยอดเยี่ยม เห็นภาพได้ชัดๆเลยก็เป็นสกอร์ เค ดี เอ ที่ทางทีม Edward Gaming เนี่ยมีสกอร์เป็นบวกทุกคน กลับกันทาง loud นะฮะ ที่เริ่มทัวร์นี้มาได้อย่างย่ำแย่ทำให้ทาง Edward Gaming เนี่ยคว้าชัยชนะมาได้ในแผนที่ที่ loud เลือกมาด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ หก ราว และในแผนที่ Fracture เนี่ยก็ยังคงเป็น Edward Gaming ที่สู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ Aspas และ Less เนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่พอที่จะเอาชนะได้ทำให้จบเกมนี้เนี่ยเจ้าคังคังถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวทำให้โพย Prediction ของหลายๆ คนเนี่ยแตกสลาย เพราะแทบจะทุกคนก็ยกให้ loud เนี่ยเป็นทีมเต็งอันดับต้นๆของรายการ แต่ในรายการนี้เนี่ย loud เนี่ยไม่สามารถชนะใครได้เลยแม้แต่แผนที่เดียว ส่วนทาง Edward Gaming เนี่ยพวกเขาสู้กันมาตั้งแต่ในรอบ Group Stage ลากยาวมาถึงตอนนี้ พวกเขาก็ได้โชว์ให้เห็นแล้วว่า ศักยภาพของพวกเขาเนี่ยดีพอ และเส้นทางของพวกเขาในรายการนี้ยังคงดำเนินต่อไป มาถึงอีกหนึ่งคู่ระหว่าง ดี แอล เอ็กซ์ ที่ต้องเจอกับ เอ็น อาร์ จี Esports ที่ในแผนที่แรกเนี่ยที่ทาง ดี แอล เอ็กซ์ เลือกมาอย่าง Pearl แต่ก็โดน เอ็น อาร์ จี Esports เนี่ยพลิกกลับมาชนะที่สกอร์ สิบสาม ต่อ สิบเอ็ด ราว และเหมือนกับว่า ดี แอล เอ็กซ์ เนี่ยจะเมาหมัด ในแผนที่ Haven พวกเขาบุกได้เพียงแค่ สี่ ราวเท่านั้น และป้องกันได้เพียงแค่ราวเดียว ก่อนที่ เอ็น อาร์ จี Esports เนี่ยจะเปิดเกมส่ง ดี แอล เอ็กซ์ ตกรอบด้วยช็อตสวยๆของ Ardiis
Flash R B able to find one. The approach from behind Ardiis
One enemy remaining.
mows them down, and he drags them over the line.
และในวันที่ สี่ ของรอบ Playoff จะเป็นการแข่งขันในรอบรองสายบน คู่แรกเนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่างทีม Liquid ต้องมาเจอกับ Evil Genius ที่ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงที่สุดณตอนนี้ และเป็นอีกครั้งนะฮะที่พวกเขาเชือดคู่แข่งไปแบบนิ่มๆ โดยในแผนที่แรกอย่าง Fracture ที่พวกเขาเนี่ยเลือกมา Evil Genius เล่นอยู่ฝ่ายเดียว ด้วย comp สุด unique ที่เล่นมาตลอดอย่างการเอาโซวาเนี่ยมาเล่นในแผนที่นี้ และพวกเขาเนี่ยทำสกอร์จบครึ่งแรกไปถึง สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง ราว ก่อนที่จะปิดเกมไปที่สกอร์ สิบสาม ต่อ สอง ราว แบบไม่ให้ทีม Liquid ได้ตอบโต้แม้แต่น้อยเลย และถึงแม้ในแผนที่ที่ สอง อย่าง Haven ทางทีม Liquid เนี่ยได้ลืมตาอ้าปากตอบโต้บ้าง โดยในแผนที่นี้เป็นการสู้กันระหว่าง Killjoy ของทั้งสองฝั่งอย่าง Nats ของทีม Liquid และ Boostio ของ Evil Genius ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Evil Genius ที่จะเป็นฝ่ายชนะไป และยังเดินหน้าทำสถิติไร้พ่ายกันต่อไปนะครับ มาถึงในคู่สุดท้ายของรอบรองสายบน ระหว่าง Paper Rex ต้องมาเจอกับ Fnatic ทีมเต็งแชมป์รายการนี้ โดยในแผนที่ Lotus Paper Rex เนี่ยไม่สามารถทำเกมบุกใส่ Fnatic ได้แม้แต่ราวเดียว จนสลับฝั่งตีตื้นกลับมาได้แค่ ห้า ราว ก่อนที่ Fnatic เนี่ยจะปิดเกมไปที่สกอร์ สิบสาม ต่อ ห้า ราว และในแผนที่ที่สองเนี่ยก็ยังคงเป็น Fnatic นะครับที่ทำได้ดีกว่า และเป็น Paper Rex เองที่มีข้อผิดพลาดให้เห็นได้เยอะกว่ามากๆ เลยทำให้ Fnatic เนี่ยปิดเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ เจ็ด ราวทำให้ Paper Rex เนี่ยต้องลงไปเล่นในสายล่างทันที ก็ใกล้จะได้บทสรุปแล้วนะครับสำหรับรายการ VCT พันยี่สิบสาม Masters Tokyo โดยในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจะจบในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไป หากผิดพลาดประการใด ก็กราบขอพระอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไป